ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอ้โฮ อี พี นี้
อ่า
ก็หลังจากที่ไปเมือง เมืองอะไรนะ เขาเรียกอะไร ที่ไปเอาแร่ต่าง ๆ น่ะ
เออ
<chuckles>
แล้วไปสังหารทหาร สังหารหมดเลยอะพระเอกอะ
ใช่ๆก็ไปได้
ถังซาน
เออ ก็ไปได้แร่มาตามที่ต้องการ ก็เลยพากันกลับมาที่สำนักเนาะ
อืม
ก็
ใช่
ได้เจอเวอร์ชันใหม่ของสำนักเลย คือเสร็จแล้วหลังจากกลับมา
เออโอ้โฮ
โอ้โฮ ทำแบบอลังการมาก
โคตรหรูหราเนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นแบ่งแบบ เป็นแบบ สี่ ทิศ
สี่มุมอะอา
สี่ สี่หอ ตอนนี้เขาเรียกเป็นหอแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่ตระกูลแล้วสี่หอ
เออ
แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบว่าของเจ้าสำนัก
เออใช่
โอ้ แล้วตรงกลางเขาออกแบบดิไซน์เป็นเหมือนอาวุธลับของสำนักถังชิ้นเดียวอะ
เออ ใช่
ชิ้นอันดับ หนึ่ง อะ
เออ โคตรสวย
เออ
แล้วแบบข้างในมีที่นั่งประชุมกัน
ใช่ เขาบอกว่า
โอ้โฮ
ตอนเนี้ยบรรจุคนได้ หนึ่งพันห้าร้อยแต่ว่าในอนาคตอะสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆ
อืม ตามตามการพัฒนาโอ้โฮโหดจัด
ใช่ โอ้แสดงว่าอนาคตก็
<chuckles>
พัฒนาแน่ ๆแหละ
เออ
โอ้โฮ แล้วก็วันนี้เขาก็มีการเหมือนแบ่งหน้าที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แนะนำถัง
อืม
อ่า เสี่ยวอู่อย่างเป็นทางการเนาะว่า
ใช่เขาพูดความจริงเลยว่าเออ
อืม
นี่นะ นี่คือแฟน แฟนข้า
คนรักอืม
แล้วก็ เออคนรัก แล้วก็เป็นเหมือนมารดาข้าอืม
สัตว์วิญญาณ อืมสัตว์วิญญาณแสนปีเหมือนมารดา
ใช่
แล้วก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ให้ฟังว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้
เออ ใช่
ใช่ แล้วก็ทุกคนแบบผู้เฒ่าก็ให้เกียรติเนาะ
แล้ว ให้เกียรติเนาะ
ใช่ เขาก็บอกว่า
ใช
เออ แบ่บให้ สอง เป็น สอง คะแนน เวลาโหวตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็น
อืม
สอง คะแนนดีกว่า
ใช่ โคตรดีอะคนเนี้ย คือให้เกียรติมากอะ
อืม อืม
อืม
โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะคะ
ใช่ ว่าถังซานจะไป ไปโรงเรียนน่ะ ไปเจออะไรหรือเปล่า เพราะตอนนี้อืม
ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยสำนักวิญญาณยุทธ์เขาแทรก แทรกเข้ามาแบบประมาณ พัน คนน่ะ ในเมืองอะตอนเนี้ย
ใช่พี่เซียเหมือนว่า เริ่มก่อนเวลาอะไรสักอย่างเออ
อืมลงมือก่อนเวลา
เออ
โอเค
ครับ